เอ้ยว่างจังเลยนะ ไม่ทำอะไรดีเนี่ย ไม่รู้ทำอะไรเลย อืมตัวแจกอะฮะ เอ๊ะ อะไรวะเนี่ย ตัวละครมีมเหรอวะ What the ไดลิท การ์ดสิบครั้งกันเด้ อืมทำอะไรได้วะ โอเค ก็ขอกราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้เราอยู่ในเกมลายเศรษฐีกันแล้วอะไรขึ้นมาวะเนี่ย ก็ผม Thiwala นะฮะ วันนี้เราได้รับตัวละครอีเวนต์ฮาโลวีนตัวหนึ่งมา <laughs> รู้สึกหน้าตาแบบนี้เหมือนเคยเห็นในเพจ Facebook เหมือนคนทำล้อเลียนไว้แล้วเขาเอามาทำให้เล่นดูเนี่ย <laughs> คือ คือหน้าตาเป็นตัวผสมระหว่างลิลิธกับน้องอ่า ตัวเนี่ย เนี่ย ตัวไดออนเนี่ย เนี่ย หน้าน้องเลยนะเนี่ย What <laughs> คือ คือเอาลิลิธมาแล้วตัดหน้าน้องไปใส่คือแบบโอ้โห <laughs> คือหน้าโคตรกวนมากเลยอะ โอเค เรามาดูความสามารถของตัวน้องกัน นี่ก็เพิ่งรับมาสดๆร้อนๆเลยจากเมื่อกี้ ก็สึกเอา <laughs> ไปไปหยิบ ไปหยิบดอกไม้ของน้องอ่าไดออนมาเลยเนี่ย ก็ skill หนึ่งครับ เมื่อฝ่ายตรงข้ามตกพื้นที่ตัวเอง แล้วก็หรือ อ่าเมื่อเราตกพื้นที่ฝ่ายตรงข้าม ก็ขโมย marble เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ อู้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย แล้วก็เมื่อฝ่ายตรงข้าม อ่าเมื่อผ่านฝ่ายตรงข้ามโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ขโมย marble เดี๋ยว <laughs> นี่น้องสายขโมย marble เนี่ยต้องเดินผ่านบ่อยๆฮะจะใช้ ใช้กับหมัดตัวปืนหมัดสวิตช์มันจะใช้ได้หรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ อ่า skill ที่สองเมื่อก่อสร้างโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่าชาร์จพลังงานเมื่อชาร์จพลังงานสูงสุดก็จะ สร้างเป็นสวนองุ่นนะ ไอตัวสวนองุ่นนี้น่าจะเป็น เถาวัลย์ปะ ใช่ใช่ใช่เหมือนตรงตัวละครของน้อง ไดออนเลย ในพื้นที่ฉันทั้งหมดโอ้โห สุดยอดเลย <laughs> แล้วก็เมื่อฝ่ายตรงข้ามย้าย ย้ายที่ครับโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เรียกมาหรือว่า skill ดักจับนั่นเองถ้าไม่แสดงผลก็จะเพิ่มอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โอเคไหม งั้นเรามาจัดจี้ให้น้องกัน น้องไม่มีตัวควบคุมเต่าในตัวนะเราก็ใส่เป็นหมวกป้องกันไปเลย อีกอันนึงผมใช้เป็นรองเท้าโล่แล้วกันเพราะน้องไม่มีของป้องกันตัวเองเท่าไหร่เพราะน้องจะต้องไปเดินผ่านเขา อืม อันนี้ก็น่าจะคีย์หลัก ส่วนอีกอันผมขอเลือกเป็น อ่ะไพ่ทาโร่แล้วกันนี่น่าจะเป็นเซต เซตแบบมาตรฐานมาตรฐานเลย น่าจะ อืม มีแค่นี้แหละ ถ้าไม่ work เราค่อยมาเปลี่ยนเซตนะ ถ้าเป็นตัวฮาโลวีนมาเราก็ไปเล่นในโหมดใหม่เลย โหมดอะไร map ใหม่นะครับ ในโหมด โหมดอีกแล้ว โอ้โห ตบปากตัวเองแป๊บ ใน map เออ map ใหม่ map บิงโกนะ ใช้ตัวน้องลิลิตตัวแจกเลย ไดลิทสิ โอเค เจอกับตัวอะไร <laughs> นัด นัดกันมาหรือเปล่าวะเนี่ย ฮะ นี่นัดกันมาหรือเปล่า โอ้โห เรียกรู้ว่าคนก็หยิบมาเล่นเยอะเหมือนกันเนี่ย มาครับ เขาได้เปิดก่อน เดี๋ยวขอดูเซตเขาก่อนนะ เขาจัดมายังไง โอ้โห ฮาโลวีนยกเซตแฮะ โอ้โห สุดยอดอะ คือเอาตัวฮาโลวีนมาแล้วก็ใส่แบบเซตฮาโลวีนมาเลยอะ อย่างเท่โห ขอเลือกเป็น อ่ะ ทำลายเมืองแล้วกัน เขายังไม่ได้ดักจับเราเลยนะ โอ้ ให้ตายสิ <laughs> โห ออกจากกองไม่ออกด้วย รู้สึกว่าตัวโมเดลจะสวยขึ้นนะครับ <laughs> จากหน้าตาน้องได้แบบ โอ้โห เป็นเอลฟ์หน้าตากลม แก้มใหญ่ แล้วก็เปลี่ยนจากถือร่มนะ ลิลิตตัวก่อนถือร่มอันนี้ถือเป็นกระถางดอกไม้ของน้องไดออน สวยดี ใช่ สวยดี เปิดตาแรกก็สไปโอเคเบิ้ลอยู่นะ ผมว่าผมไม่น่าจะเดินผ่านเขาหรอกอันตราย เรายังไม่ได้มีโล่ด้วยซ้ำ เบิ้ลสองนะครับเพื่อนๆ โอเค แต่ถ้าชนะบิงโกได้ก็น่าลองนะ โดดไหม โดด โอเค ไม่เคลื่อนที่ซะด้วย สามไป โอ้ แม่นจังแฮะ โดด โอเค โอเค เถาวัลย์เราก็ทำงานเหมือนกันนะ ไม่ใช่แค่ฝั่งเขา ฝั่งเราก็มี หวังว่าเขาจะไม่เดินมา เออ อีกอย่างนี้คือ skill ดักจับนะ เมื่อเขาย้ายพื้นที่หรือว่าเคลื่อนย้ายทันทีอ่ะ มันจะดึงเข้ามาไม่รู้ว่าเขาจะมีอะไรกันหรือเปล่า เฮ้ เพื่อนๆ เขาไม่ได้เอาตัวหมวกมาหรือว่าตัวแบบช่วยควบคุมเต่าได้เลยอ่ะ หรือว่าเขาไม่มีหมวกฮาโลวีนนะ <laughs> ไม่มีหมวกฮาโลวีนเลยไม่ได้ใช้กันเลย อ๋อโอเคเข้าใจแล้ว สงสัยมันขัดต่อเซตเขาแฮะ มา เราเบิ้ลเลยได้ไหม อ่ะ ใช้คู่ไปก่อนแล้วกัน สิบก็ได้ เรามีโล่ชาร์จทั้งสองขั้นเลย อย่าไปกลัว อย่าไปกลัวครับ เฮ้ ขอไปสร้างแลนด์มาร์กก่อนแล้วกัน แต่ว่า <laughs> แต่ว่าทำไมรองเท้าโล่ไม่ทำงานแฮะ โอ้ ว้าว <laughs> เขาเอาของเราไปหมดเลยอะ ตัวแต้มบิงโกอะ สงสัยต้องไปเหยียบแล้ว อ้าว What แพ้ ได้ไง เฮ้ย <laughs> แพ้เร็วเกิน อะไรวะเนี่ย โอเค ขอกดตัวใหม่เลยนะเพื่อนคนเมื่อกี้จบเร็วไป ผมว่าจะ โอเค ไม่เจอน้อง <laughs> คือแพ้เขาเฉย อุตส่าห์เขาไม่มีตัวช่วยควบคุมลูกเต๋านะ ยังแพ้เขาได้ ไม่ธรรมดา ถ้าไม่ธรรมดา โอเค ได้ทอยเป็นคนแรก ตัวนี้เป็น Dark City อ่า ของก็ไม่ค่อย ไม่ค่อยตึงเท่าไหร่อ่ะ ถ้าจะให้พูด ไป เบอร์สอง ก็สำหรับใครที่ดูมาถึงตอนนี้ครับ ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆก็กดกระดิ่งไว้ด้วย ไป เออ แล้วเพื่อนคนไหนที่เอาตัวน้องไดลิสไปเล่นแล้วมีประสบการณ์การเล่นยังไงกับน้องก็ฝากช่วยคอมเมนต์ด้านล่างด้วยนะ <laughs> มาแชร์กันว่าเป็นไงบ้างเอาตัวน้องไปเล่นโหดหรือเปล่า โอเค เก็บแก้วน้ำ เกลือเฉยเลย โดนหน่อยเหอะ ถ้างั้นนะโดนหน่อย โอเค อย่างน้อยก็มีเถาวัลย์นะ หอยทากนี่ทำอะไรได้เนี่ย เมื่อเริ่มเทิร์น โอ้ ก็ดีอะ ถ้าเขาเริ่มคนที่สองเขาก็ใช้กับตามเงื่อนไขของตัวหอยทากได้ โอเค ติด ซื้อต่อปะเนี่ย โอเค ไม่ได้ซื้อต่อ มันสองครับ มันสอง เราจะมาสร้างเมืองแล้วให้มัน <laughs> มีเถาวัลย์มากันเขาไว้นะ แต่ยังไม่เห็นความสามารถที่แบบ อ่า ขโมยมาโบ้เลย เราจะเลิน มา ผมลองขอเดินผ่านเขาหน่อยแล้วกัน แต่ว่าเขาดับเบิลอะ เฮ้ยใจเย็นพ่อหนุ่ม เรามีดักจับนะ อย่าขยับสุ่มสี่สุ่มห้าสิ ไม่ดีเลย โอเค วันสิบสองไปครับ เราจะไปขโมยมาร์เบิลเขากัน เกลืออีกละ อยากไปซื้อต่อจังเลย แต่ว่าเก็บ โอเค ได้เป็นลูกกวาดนายยิ้ม โอ้ย เดือดนะเมื่อกี้ ไม่ได้อัดให้ดู จะเบิ้ลทำไมเยอะแยะเนี่ย <laughs> ไป โห เล่นเพลินกันนะเนี่ย น้องลิน้องไดลิท ลิลิทละ เผลอเรียกชื่อเห็น <laughs> เห็นชุดอะ แต่มองหน้าอยู่น้องไดออน โอ้ เก็บชาร์จ โอกาสเก็บชาร์จก็น้อยเหมือนกันนะเนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อะ คือแบบ มา ขอเบิ้ลสองหน่อย จริงหนึ่งอะ เจียมไปเลย เจียมไปเลย โอ้ คิดนานแฮะเพื่อน นายคิดนานเหมือนกันนะเนี่ย เบิ้ลสองครับ เบิ้ลสอง เอาจริงอยากชนะไลน์นะ <laughs> คือบิงโกมันเล่นยากอะ ขออนุญาตชนะไลน์นะครับเพื่อนๆ เคลื่อนไหม โอเค เขาไม่มี ไม่มีกันวีคเรานะ น่าจะง่ายอยู่ โอเค ใช้ขี้ไปครับ แล้วกดไปเลย ไม่สามก็สี่อะ จังหวะนี้ โอเค คือก็ไม่ได้ดูอะ skill <laughs> skill ขโมยมาโบของน้องเลยไม่ได้ดูเลย โอเค ก็เป็นไงกันบ้างครับสำหรับการรีวิวน้องไดลิทวันนี้ <laughs> ก็ถือว่ารวมๆ skill ก็มันก็เล่นได้นะ เออ แต่ว่าผมไม่ค่อยได้ไปเดินผ่านศัตรูเท่าไหร่ หรือว่าดักจับศัตรูเท่าไหร่เลย ใช่ เห็นไหมรอบที่เล่นมาในรอบเนี้ย คือแบบไม่ได้ดูดมาโบเขาเลยมีแต่ดึงมาไม่ก็ดักจับเขาจาก skill ที่สองเอยไม่ได้ดูดมาโบเขาเลยสักนิด ก็อ่ะใครที่ดูถึงตอนนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ อ่าไม่ว่ามาจะเร็วแค่ไหนสุดท้ายก็ต้องแพ้แล้วผม พอลาไปก่อน แฮ่